สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูพี่อ้อยนะคะ เรามาเรียนรู้หน่วยอาชีพใกล้ตัวของเด็กๆนะคะ ก่อนที่มาดูนะคะว่ามีอาชีพอะไรบ้าง เรามาท่องคำคล้องจองกันก่อนนะคะอ่ะ พร้อมนะคะ อาชีพใกล้ตัว มีอยู่ทั่วไป เราพบเห็นได้ มากมายนานา ครูหมอตำรวจ ทหารเรือแม่ค้า พยาบาลชาวนา ทำมาหากิน อาชีพใกล้ตัวเด็กๆนะคะ มีอะไรบ้างเรามาดูกันนะคะ อ่า คุณครู อ่าเด็กๆว่าตามคุณครู
คุณครู
ตำรวจ
ตำรวจ
เก่งอ่า บุรุษไปรษณีย์
บุรุษไปรษณีย์
เก่งมากค่ะ เจ้านา
ชาวนา
เก่งค่ะ พ่อครัว
พ่อครัว
หมอ
หมอ
อ่าเก่งนะคะ พยาบาล
พยาบาล
ช่างยนต์
ช่างยนต์
ช่างตัดผม
ช่างตัดผ
อ่าเด็กๆได้รู้อาชีพต่างๆใกล้ตัวแล้วใช่ไหมคะอ่าถ้ารู้อาชีพต่างๆใกล้ตัวแล้ว
ม
เรามาดูซิว่าอาชีพที่เด็กๆพ่อกับแม่หรือว่าญาติพี่น้องมีอาชีพอะไรบ้างนะคะ เด็กๆอย่าลืมส่งคลิปไหมคุณครูด้วยนะคะว่าคุณพ่อคุณแม่ หรือว่าอาจจะเป็นพี่หรือว่าตัวเด็กๆอาชีพอะไรส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ